และช่วงเวลาต่อไปนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์กรุณาจดจำพื้นที่แห่งนี้ไว้เพราะอีกไม่นานมันกำลังจะหายไปและแน่นอนฮะมันเป็นภาพที่ค่อนข้างโหดร้ายฮะมันเป็นการประสบอุบัติเหตุดังนั้นฮะเราจะดีดนิ้วเพื่อข้ามช่วงเวลาอันโหดร้ายเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วฮะ ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Mini World อีกรอบหนึ่งฮะเดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะมาเล่นเอาชีวิตรอดกันต่อซึ่งในคลิปนี้เราจะทำอะไรกันฮะเราจะมาขยายฟาร์มสัตว์ให้ใหญ่กว่าเดิมนั่นเองฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยฮะฟาร์มสัตว์ของเราเนี่ยฮะเราก็อยู่กันบริเวณหลังบ้านถูกต้องป่ะฮะแล้วคราวนี้เนี่ยเวลาเราเลี้ยงสัตว์เยอะๆเนี่ยฮะมันจะแหลกฮะแล้วเห็นป่ะฮะพื้นที่ตรงเนี้ยฮะมันคับแคบมากๆฮะซึ่งผมคิดว่านะฮะเดี๋ยวเราจะย้ายไปที่ที่ใหม่กันดีกว่าเห็นป่ะเนี่ยเนี่ยเสียงมันหนวกหูไหมเนี่ยวัวทะเลาะกันอะไรประมาณเนี้ยนะฮะแป๊บนึงนะจะเรียกว่าวัวหรือจะเรียกว่าอะไรดีฮะเออมันคือแควด <laughs> วัวควายแรดสามอย่างผสมกันรวมกันเป็นแควดนะฮะเออจะเรียกตามก็ได้ฮะแล้วแต่หรือจะเรียกวัวก็ตามใจนะฮะก็ผมจะเรียกว่าแควดแล้วกันเพราะว่ามันชัดเจนดีนะฮะอ้ายฝนตกอีกแล้วฝนตกก็กางร่มหนาวก็ใส่เสื้อเมื่อเป็นหวัดโอ้ยฝนตกก็กางร่มหนาวก็ใส่เสื้อซาร่าชนิดน้ำสำหรับเด็กชนิดเม็ดสำหรับเด็ก <laughs> เออนั่นแหละฮะก็ขอโทษคือเขาไม่ได้จ่ายอะไรประมาณนี้อย่างเงี้ยฮะดังนั้นก็จะมั่วนิดนึงนะฮะโอเคเดี๋ยวขอปิดฝนแป๊บหนึ่งนะฮะเหลือผู้อันสุดท้ายพอดีปิ้วจงปิดฝนซะปึ้งโอเคครับซึ่งเจ้าผู้ปิดฝนอะไรประมาณเนี้ยก็สามารถเอาได้ที่ว่าแบบเขาแจกฟรีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอเคครับไปเดินทางกันต่อเลยแล้วกันนะฮะเราจะย้ายพวกสัตว์เนี่ยฮะไปไว้บริเวณข้างหน้าตรงนั้นนะฮะแล้วเดี๋ยวตรงนี้ฮะเราจะทำเป็นทางเดินดีๆแล้วกันนี่ฮะทางอยู่ข้างหน้าตรงนั้นใช้เวลาถางค่อนข้างยาวนานมากๆเลยแหละฮะก็มี monster อยู่แถวนี้ด้วยเหรอเนี่ยเฮ้ยฮัลโหลนายจะมาหลบอยู่ใต้ นายจะหลบอยู่ใต้ต้นไม้แบบนี้ทำแมวอะไรเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวขอแปะไฟสว่างแป๊บหนึ่งนะฮะคือมันยังจะอุตส่าห์อยู่ใต้ต้นไม้เนาะปะโทอีกนิดๆหน่อยๆก็ยังจะนอนี่แหละฮะพื้นที่บริเวณตรงนี้แหละฮะเราจะทำฟาร์มสัตว์ใหญ่ๆกันเลยฮะซึ่งเราจะทำฟาร์มสัตว์ทั้งหมดกี่ชนิดอะมันมีกี่ชนิดอะลองนับดูนะมีไก่มีวัว ไม่ใช่มันคือไก่มันคือแควดหมูแล้วก็แกะนะฮะซึ่งแกะมันไม่มีความจำเป็นนะดังนั้นก็แกะอาจจะยังไม่ได้เลี้ยงก็ได้มั้งดังนั้นฮะเราจะเลี้ยงทั้งหมดสามชนิดฮะอย่างที่บอกคือขนแกะเนี่ยฮะมันไม่สามารถใช้กรรไกรตัดได้แล้วเข้าใจไหมฮะเราจะต้องปลูกฝ้ายดังนั้นแกะปล่อยปล่อยมันไปเถอะฮะซึ่งในสิ่งมีชีวิตที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยฮะอะไรมีความสำคัญมากกว่ากันนั่นสินะฮะคือไก่มันก็มีความสำคัญถูกต้องป่ะฮะสำคัญตรงไหนสำคัญตรงที่ว่าเราสามารถฆ่าไก่แล้วก็ไม่ใช่ค่ะเราสามารถประสบอุบัติเหตุไก่แล้วเราก็สามารถเอาขนไก่เนี่ยฮะมาใช้ประโยชน์ได้ถูกต้องปะล่ะฟาร์มไก่ก็ถือว่ามีความสำคัญฟาร์มวัวก็ฟาร์มแครดนั่นแหละฮะเออนั่นแหละฮะก็มีความสำคัญเพราะอะไรฮะหนังสัตว์ก็มีความจำเป็นอาหารก็จำเป็นไต่เลี้ยวเราจะเราจะเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยเลี้ยงอะไรดีนะเอาเป็นว่าสามฟาร์มความสำคัญเท่ากันแล้วกันโอเคครับไปเดี๋ยวผมไปเอารั้วแป๊บนึงแล้วกันฮะซึ่งรั้วเนี่ยฮะเราจะใช้เป็นรั้วไม้แล้วกันเอาเป็นว่ารั้วน่าจะมีแถวๆนี้มั้งเราไป craft ที่บ้านหรือ craft ที่ไหนดีเอาไม้ตรงนี้แหละฮะคือผมถางพื้นที่แล้วก็แบบมีแบบพวกต้นมงต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ตัดไปค่อนข้างเยอะเนี่ยฮะเรามีเนี่ยฮะสตง stick อะไรอย่างเงี้ยฮะเยอะมากดังนั้นเอาไม้มา เยอะๆเลยอืมไม้เยอะมากเกะกะมากซึ่งอันดับแรกฮะเราจะทำรั้วไม้นะฮะวิธีการทำรั้วไม้ก็ตามลักษณะแบบนี้ฮะต้องใช้ไม้แล้วก็ท่อนไม้ฮะซึ่งเราก็ทำท่อนไม้กันก่อนเลยนี่ฮะท่อนไม้ทำแบบนี้ปึ๊บป๊าบว้าวได้ไม้เยอะมากฮะแล้วเราก็ทำรั้วมาเยอะๆด้วยเช่นกันซึ่งรั้วไม้มันก็อยู่ตรงนี้ทำมาเลยฮะเยอะๆปึ้งเยอะพอไหมเยอะพอไหมเยอะพอไหมน่าจะพอแหละมั้งพอปะพอปะคิดว่าแบบฟาร์มสัตว์สามฟาร์มพอไหมรั้วแค่นี้ น่าจะพอแหละมั้งฮะถ้าไม่พอเดี๋ยวเราค่อยมาทำเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งแล้วกันแล้วก็ฝากถามท่านผู้ชมอีกนิดนึงฮะคือไอ้เจ้าม้าโพนี่ของผมเนี่ยฮะอยากรู้เหมือนกันมันกินอะไรเป็นอาหารคือตอนเนี้ยฮะเลือดเออเหลืออยู่ประมาณแปดสิบอะไรเงี้ยคือไม่อยากฆ่าน้องอะไรเงี้ยเออสงสารน้องอะนะฮะก็ไอ้เจ้าม้านี่มันกินอะไรก็ช่วยบอกผมหน่อยแล้วกันคือผมหาแครอทใน Mini World ไม่เจอเข้าใจไหมฮะดังนั้นมันกินอะไรก็ช่วยบอกหน่อยแล้วกันฮะบางคนบอกว่าแบบวิธีเพิ่มเลือดใช่ไหมพี่เออฆ่าม้าทิ้งเลยมันไม่ได้มันน่าสงสารอะไรอย่างนี้โอเคเรามาทำฟาร์มของเรากันต่อเลยแล้วกันฮะซึ่งเราจะทำฟาร์มยังไงดีนะติ๊กตอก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 เริ่มจากฟาร์ม เราต้องวางรั้วให้มีความศิลปะนิดหนึ่งฮะคือถ้าเกิดสมมติเราวางรั้วแบบสี่เหลี่ยมๆอะไรเงี้ยน่าเบื่อนะเราต้องมีความศิลปะนิดหนึ่งฮะมันต้อง art นะฮะ เราวางรั้วธรรมดาไม่เป็นดังนั้นเราจะต้องวางเบี้ยวๆนะฮะเริ่มจากการวางแบบนี้ก่อนเลยแล้วกันฮะเอานะศิลปะฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันฮะโอเคนี่วางไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะดอกมงดอกไม้เกะกะมากอะไรประมาณแบบนี้มั้งนะฮะแล้วเราก็วางรั้วแบบนี้ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกใช่ไหมฮะอ่ะวางแบบศิลปะไงแบบนี้แล้วก็แบบนี้เห็นป่ะฮะมีความโค้งนิดนึงนั่นแน่มันคือ art นะฮะศิลปะศิลปะศิลปะถามว่าทำไมต้องวางแบบนี้มันคือศิลปะเออศิลปะไม่ต้องการเหตุและผลการวางรั้วก็เหมือนกันมันก็สามารถศิลปะได้ทุกอย่างมันคือศิลปะนะฮะอ่าทุบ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 อ่ามืดอีกแล้วนอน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  คืออยากจะบอกว่าฟาร์มอันนี้ใหญ่ไหมเชื่อเถอะฮะเป็นฟาร์มที่ใหญ่มากๆฮะคืออนาคตคือเราไม่ต้องขยายฟาร์มสัตว์อีกต่อไปแล้วคือฟาร์มสัตว์แค่เนี้ยฮะเพียงพอแบบเหลือๆเลยน่าจะมั้งนะฮะน่าจะพอแหละฮะคือถ้าเล่นคนเดียวมันก็แบบเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดสมมติเล่นหลายคนก็อาจจะทำฟาร์มให้เยอะกว่านี้อันนั้นก็แล้วแต่บุคคลแล้วกันฮะแต่ว่าเนี่ยใหญ่แล้วและเนี่ยคือการวางรั้วแบบไม่ธรรมดาโอ้โหยไม่ธรรมดานี่แบบนี้ครบถ้วนเรียบร้อยเห็นป่ะฮะนี่คือการวางรั้วแบบศิลปะ <laughs> เห็นป่ะศิลปะไหมก็แบบถ้าแบบแนวตรงอะไรอย่างเงี้ยมันน่าเบื่อเข้าใจไหมฮะแล้วตรงนี้ทำไงต่อฮะเราก็จะวางรั้วแบบศิลปะอีกเหมือนกันฮะเราจะวางแบบนี้แป๊บหนึ่งนะฮะแบบนี้อ่าคิดอย่างที่ผมคิดใช่ไหมฮะเราก็จะวางคล้ายๆแบบนั้นอ่ะเหมือนแบบมันแบบสอดกันพอดีอะไรประมาณนี้ฮะตัวนี้เราจะเว้นระยะห่างเท่าไหร่ดีฮะเว้นสักประมาณขยับมาอีกนิดนึงฮะขยับมาอีกขยับมาอีกขยับมาอีกเว้นกี่บล็อกดีฮะนั่นสินะสมมติตรงนี้เราเว้นกี่บล็อกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเว้นเจ็ดบล็อกแล้วกันฮะแล้วตรงนี้ฮะเราก็วางรั้วไปได้เลยโอเค แล้วบางคนอาจจะถามว่าแบบเอ้าอย่างนี้มันก็ได้แค่สองฟาร์มสิใจเย็นสิฮะมันเหลือพื้นที่อีกตั้งเยอะเห็นป่ะฮะถ้ามันไม่พอยังไงเดี๋ยวเราค่อยถางพื้นที่เพิ่มเติมได้โอเคค่อย ว่ากันอีกทีฮะต่อบล็อกไปก่อนอ่ะตรงนี้เราก็ต่อมาฮะเว้นเจ็ดบล็อกก็ตามนั้นฮะเราก็เว้นไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแล้วก็ปัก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 อ่าฮะแล้วก็มาแบบนี้นิดนึงโอเคฮะต่อมาต่อมาต่อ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  คือฟาร์มไก่เนี่ยมันไม่ต้องแบบใหญ่อะไรมากก็ได้ฮะดังนั้นฟาร์มไก่ก็ประมาณเท่านี้ละกันนะฮะโอเคประมาณเท่านี้เอ่ออีกนิดนึงโอเคฮะประมาณนี้แหละประมาณแบบนี้ล่ะฮะสวยงามอ่าโอเคฮะฟาร์มตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเหลี่ยมๆนิดนึงไม่เป็นไรฮะไม่ต้องไปสนใจมันแล้วก็แถวไหนอีกดีฮะแถวตรงติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตรงนี้อ่ะเว้นอีกสักประมาณเจ็ดบล็อกแล้วกันฮะหนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแล้วก็แปะเป็นการวางรั้วที่แบบศิลปะอย่างสุดยอดอันนี้คือมั่วสนนะเนี่ยฮะผมยังไม่รู้เลยว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงก็ วางยังไงก็วางวางไปเถอะฮะอันไหนคือคอกหมูคอกวัวคอกอะไรก็ไปคิดกันเอาเองแล้วกันฮะผมวางแบบศิลปะอ่ะมันไม่ต้องตรงกันมากก็ได้ฮะตรงนี้อาจจะแบบอ่ะแหกแหกมานิดนึงอะไรอย่างนี้อืมน่าสนใจเราสามารถทำฟาร์มแกะเพิ่มเติมอีกได้ไหมฮะจริงๆเราจะทำฟาร์มแกะก็ได้นะเนี่ยฮะเห็นป่ะแถวๆเนี้ยฮะเราก็แบบล้อมคอกเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแต่ว่าแถวนี้มันไม่มีแกะเลยอ่ะแกะไปเที่ยวไหนหมดเนี่ย ดูดิเนี่ยเดี๋ยวแถวเนี้ยเห็นป่ะฮะมันมีแต่หมูแล้วก็ไก่แล้วก็แควดเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยฮะแกะสูญพันธุ์ไปไหน โอเคเราเจอแกะแต่ปัญหาคือแกะมันเป็นแกะสีอะไรเนี่ยฮะแกะสีดำแกะสี น้ำตาลแป๊บหนึ่งนี่มันไม่ใช่แกะนี้มันตัว monster เนี่ยตูดหมึกเถอะฮะโอ้ขอบคุณได้ขวานด้วยแกะไม่ต้องไปเลี้ยงมันหรอกเนาะคือมันมีประโยชน์น้อยอะไรอย่างเงี้ยฮะคือมันก็เป็นอาหารให้เราได้แต่ก็คือแบบมันก็เป็นได้แค่อาหารอะไรอย่างเงี้ยเลี้ยงหมูดีกว่าว่าแต่ว่าคอกตรงนี้เนี่ยฮะมันเล็กเกินไปหรือเปล่าฮะมันจะโอเคไหมถ้าเกิดสมมติผมเอาคอกตรงนี้รวมกันกับอันนี้ ผมบอกท่านผู้ชมก่อนเลยแล้วกันฮะตรงนี้ผมจะเลี้ยงไก่เพราะว่าเราต้องการขนไก่จำนวนมากเพื่อเอาไปทำธนูจำได้ไหมฮะนั่นแหละฮะดังนั้นฮะไก่จะได้อยู่คอกใหญ่ไก่ตัวเล็กกระติ้วเดียวเองนะแต่เราจะให้มันคอกใหญ่ฮะแล้วก็วัวก็น่าจะประมาณคอกนี้แหละมั้งนะฮะแล้วก็หมูคอกนี้น่าจะโอเคแหละซึ่งไอ้เจ้ารั้วพวกนี้เนี่ยฮะอย่าลืมทำทางเข้าออกด้วยแล้วกันฮะวิธีทำรั้วก็แน่นอนฮะเราต้องใช้ไม้แบบนี้ใช่ไหมไหนดูสิฮะเรามีไม้ลงเหลือไหมไม้ไม้มี ไม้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 แล้วเราก็จะทำประตูลักษณะแบบนี้ฮะป้องป้องป้องซึ่งอันดับแรกฮะเราจะต้องทำอาหารสัตว์เอาไว้ล่อก่อนแบบนี้โอเค อ่าตรงนี้ผมขอเปลี่ยนใจนิดนึงฮะผมขอทำรั้วให้มันยาวเพิ่มเติมหน่อยแล้วกันฮะคือพื้นที่ตรงนี้มันเหลือเข้าใจป่ะฮะมันเสียดายฮะนี่ฮะต่อพื้นที่มาเพิ่มเติมไปเลยไหนๆก็แบบเออถางพื้นที่แล้วไงเราก็จะต้องใช้พื้นที่ให้มันคุ้มค่านิดนึงนะฮะสวยงามแล้วตรงนี้ฮะเราก็ตัดรั้วให้เรียบร้อยอ่าเราก็จะได้พื้นที่ที่ใหญ่กว่าเดิมฮะเย้เราทำทางเข้าออกสักนิดนึงแล้วกันฮะทำทางเข้าออกตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวประตูอยู่ไหนประตู ประตูอยู่นี้อ่านะฮะนี่คือประตูแล้วก็ฟาร์มตรงนี้ฮะเราจะทำทางเข้าออกประมาณแถวแถวตรง นี้ไอ้เจ้าไก่จะออกไปทำไมนายต้องอยู่คอกนี้ประตูจะออกมาทำไมอะไรเนี่ยเข้าไปเดี๋ยวนี้เลยคุณไก่เข้ามาเข้ามา นะฮะโอ้โอ้ได้ทั้งแควดมาด้วยเออแควดคุณคุณแควดครับไม่ต้องฮะเออคุณไก่เข้ามาก่อน เออ อ่าคุณคุณแควดไม่ต้องเข้ามาฮะเอาเอาเอามาแค่ไก่ฮะไก่เข้ามาแล้ว โอเคสวยงามคุณไก่อยู่ในนี้นะฮะอย่าออกไปไหนนะ คอกไก่ของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วตบมือ รีบตบมือจังใจเย็นเนี่ยเหลืออีกตั้งสองฟาร์มว่าแต่ว่าพ่อมีอะไรขายบ้างเนี่ยพ่อไหนดูสิพ่ออ่ามีอะไรขายบ้างอัญมณี ไม่น่าตื่นเต้นนะได้ฮะคุณแควดเรียนเชิญห้องนี้ฮะใช่ฮะตามมาตามมาตามมาโอ้ชีวิตดีดีอ่าเข้ามาเข้ามาปิดประตูเข้ามาสิ สิ่งมีชีวิตใน Mini World มันก็เป็นสิ่งอ้าวโอเคครับ <laughs> กำลังจะชมแบบว่าเออสิ่งมีชีวิตฉลาดฉลาดนะเดินชนประตูนะโอเคครับอยู่ตรงนี้ก่อนนะอย่าไปไหนเข้าใจป่ะเดี๋ยวเราจะกลับมาฮะแต่ว่าตอนนี้มันมืดแล้วฮะทำไงฮะนอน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  และตรงนี้ก็คือคอกสุดท้ายฮะนั่นก็คือคอกหมูของเรานั่นเองซึ่งเราจะต้องประตูแปะตรงนี้โอเคแล้วบางคนอาจจะสงสัยว่าแบบเฮ้ยทำไมทำประตูมาหลายอันจังคือเดี๋ยวผมจะทำทางเข้าออกหลายๆทางนิดนึงอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าแต่ว่าเราต้องการหมูเพิ่มเติมอีกหนึ่งตัวเราเจอหมูแล้วมาเลย come on come on come on โอ้ baby มาเร็วมาเร็วคือหมูเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ว่าแบบเลี้ยงเพื่ออาหารเฉยๆเข้าใจไหมฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยฮะเวลาเราประสบอุบัติเหตุ สิ่งมีชีวิตของเราอะไรเงี้ยเราก็ได้พวกเนื้อสัตว์อยู่แล้วดังนั้นคอกหมูเนี่ยฮะมันไม่จำเป็นที่จะต้องใหญ่มากคือเรามีไว้ก็ดีอะไรเงี้ยก็เรียนเชิญเข้ามาฮะขอบคุณครับคุณหมูเร็วเร็วหมูอวกาศด้วยน่ารักนะฮะตอนแรกผมก็มองว่ามันคือหมูอวกาศแต่ว่าตอนนี้มันก็มองแล้วก็แบบมันก็น่ารักแบบแปลกๆดีนะฮะเห็นป่ะตามันกระพริบซึ่งลูกตามันก็อืมเอาเถอะนะฮะมันคือหมูดาวอังคารฮะ <laughs> หรือหมูดาวศุกร์ก็ไม่รู้อะหมูดาวศุกร์แล้วกันเพราะมันเป็นหมูสีฟ้านะฮะโอเคฮะเราจะฝากไว้ในนี้ก่อนแล้วกันสวยงามปิดประตูและคอกสัตว์เราจะทำทางเข้าออกหลายๆทางนิดนึงฮะเช่นตรงนี้อ่ะเราอาจจะทำทางออกอีกหนึ่งฟาร์มตรง นี้โอเคฮะแล้วก็มีทางออกตรงไหนอีกดีฮะตรงติ๊กติ๊กตรงนี้นะฮะคือประตูมันเหลือเข้าใจป่ะฮะไม่รู้จะทำไงกับมันแล้วออกตรงไหนอีกดีติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกแล้วก็อาจจะทำทางออกตรงนี้อีกนิดนึงนะฮะว่าแต่ว่าพวก monster นายมันเยอะจริงๆเลยนะเนี่ยผมว่าผมฆ่า monster ไปเยอะมากๆแล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมูหมูฮัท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 จู โอ้ฮัทชิวรุนแรงไปนิดนึงนะฮะไม่มีใครเห็นนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆนะฮะเมื่อกี้ไม่มีใครเห็นนอนนอนนอนไม่เห็นมันคืออุบัติเหตุ <laughs> อุ้ยอุปกรณ์หลักฐานคามือเลย <laughs> อุบัติเหตุอุบัติเหตุนะฮะฮัตชิวรุนแรงไปนิดนึงและขั้นตอนต่อไปเราต้องการอะไรอีกฮะคือตอนเนี้ยเราต้องหาแหล่งอาหารให้มันถูกต้องป่ะฮะซึ่งแหล่งอาหารแน่นอนเราก็จะใช้เป็นไม้ลักษณะยังไงนะนี่นี่นี่เราต้องการแบบนี้นั่นเองฮะเราทำมาเยอะๆเลยฮะเอามาเยอะๆเยอะๆบอกว่าเยอะๆไง เอามาเยอะๆแบบนี้นะฮะแล้วก็แบบนี้โอ้โหสี่สิบแปดอันสี่สิบแปดอันเยอะเกินไปไหม เอามาครึ่งหนึ่งก่อนแล้วกันยี่สิบอันไม่แน่ใจเหมือนกันฮะดีไม่ดีอาจจะไม่พอด้วยซ้ำฮะอันนั้นก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะโอเคมาเริ่มตรงคอกหมูก่อนเลยแล้วกันฮะคอกหมูเราก็จะวาง ฝนตกอีกแล้ วมันจะตกอะไรกันนักกันหนานี้นะฮะอ่ะฝนตกทำไงฮะอ่ะเราก็ดึงของออกมาไหนพลุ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 ฟ้าโป่งจุดแปะตามนั้นฮะโอเคเราจะวางแบบนี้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 นะฮะแล้วก็ปองปองประมาณนี้น่าจะพอแหละมั้งนะฮะแปะแปะแปะนะฮะโอ้สวยงามสวยเปล่าก็ไม่รู้เออเบี้ยวด้วยแหละก็วางวางไปเถอะฮะมันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรอกฮะแล้วก็มาคอกไก่ของเรานิดนึงฮะซึ่งคอกไก่ผมว่าเราต้องทำรางเพิ่มฮะเมื่อกี้บอกว่าเยอะเกินไปใช่ไหมฮะไม่เยอะฮะนี่ฮะทำมาเลยครับว้าวสุดยอดตรงไหนคือตรงกลางตรงนี้คือตรงกลางโอเคฮะเราก็จะโป๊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 ะแบบนี้ไปลากยาวฮะแบบนี้แล้วก็หันหลังแบบนี้อ่าฮะแล้วก็ใส่ ฟาร์มแบบนี้นิดนึงโอ้โอ้สุดยอดเอาแบบนี้นะฮะแล้วก็แบบนี้นิดนึงโอเคแค่นี้แหละฮะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็สุดท้ายของเราฮะคือแควดของเรานั่นเองซึ่งแควดของเราก็มีความสำคัญด้วยเช่นกันนะฮะ แต่ว่าตอนเนี้ยผมมีหนังสัตว์ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรดังนั้นก็เลี้ยงคอกเล็กๆก็น่าจะโอเคแหละอะ แล้วก็ขยันทะเลาะกันจังเลยอ่ะแปะแปะฮะแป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 ะแล้วก็แบบนี้แปะแปะแปะเข้าไปปึ๊บปึ๊บสวยงามล้างอาหารสัตว์เหลือทำไงฮะเราก็เอามาแปะบริเวณแถวนี้เพิ่มเติมแล้วกันตรงแถวนี้แล้วกันเนาะตรงไหนคือตรงกลางตรง แถวนี้ แปะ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 อ่ะฮะ เย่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 สวยงามฮะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาอาหารมาใส่ได้เลยฮะไปเอาอาหารมาใส่กันดีกว่าซึ่งเรามีอาหารอยู่แล้วใช่ไหมเรามีอาหารอยู่นิดๆหน่อยๆก็ โอเคฮะพอแก้ขัดได้ อ่ะคุณไก่ครับเรียนเชิญตรงนี้นิดนึงฮะใส่อาหารจับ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 กินเลยเชิญแล้วก็คอกหมูของเราด้วยเช่นกันนะอ่ะคุณหมูมานะฮะคุณหมูตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่าโป๊ะเป๊ะโอเค อย่าลืมนะฮะสิ่งมีชีวิตแต่ละอย่างเนี่ยฮะมันจะต้องใช้บล็อกในการผสมพันธุ์ด้วยเช่นคอกหมูเห็นป่ะฮะมันจะต้องมีบล็อกฟางข้าวแบบนี้อ่ะแล้วก็อย่างฟาร์มวัวก็ต้องมีบล็อกฟางข้าวแบบนี้ด้วยเช่นกันดังนั้นก็เก็บไปนะฮะ อ่าใช่ฮะเราเก็บไปเลยฮะคือคอกสัตว์อนาคตตรงนี้จะไม่มีอีกต่อไปแล้วฮะมันจะย้ายไปตรงนู้นนะฮะแล้วสิ่งมีชีวิตตรงนี้ก็จะได้รับการประสบอุบัติเหตุอย่างทั่วถึงโอเคเราจะเอาบล็อกผสมพันธุ์วางไว้ตรงนี้นะฮะแล้วก็สำหรับวัวของเราฮะเราก็จะวางไว้ตรง ติ๊กตอกติ๊กตอกนี่แค่นี้แหละฮะอันเดียวพอแล้วไม่ต้องวางเยอะหรอกคือจะวางเยอะๆก็ได้นะถ้าอยากจะแบบตกแต่งแต่ว่าตามทฤษฎีคืออันเดียวเหลือเฟือซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะวางไว้ทำเพื่ออะไรนะฮะคือวางไปมันก็ไม่ได้กินอะไรก็เหมือนแบบตกแต่งฟาร์มอะไรอย่างงี้มั้งไม่รู้เหมือนกันฮะโอเคไก่ผสมพันธุ์กันยังอ่ะเนี่ยเห็นป่ะหัวใจขึ้นแล้วว่าทำไมไหนมันผสมพันธุ์กันนะแป๊บหนึ่งนะฮะขอเอาอาหารใส่เข้าไปเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกและคอกหมูด้วยเช่นกันฮะเราก็จะอะ อะ เอ๊ะ เอ๊ะ อ๋ออ๋ออ๋อหมูนอกคอกโอเคฮะเข้ามาเข้ามาเข้ามามามายินดีต้อนรับเข้าสู่ฟาร์มของเรานะฮะฟาร์มอภิเดช <laughs> ฟาร์ม Tackle สี่แปดสองหกโอเคครับผสมพันธุ์กันตามนี้โอเคตามสบายนี่คือบ้านใหม่ของพวกเธอแล้วก็ของคุณแควดด้วยเช่นกันนะฮะโอเคครับเอาอาหารนี่ครับอาหารตามนี้อ่าฮะโอเคเย่เย่อู้ลูกไก่ออกมาแล้วน่ารักนะฮะเรียกว่าลูกเจี๊ยบสิไม่ใช่ลูกไก่เออจะเรียกอะไรก็เรียกไปเถอะนะฮะลูกไก่ลูกเจี๊ยบเอาเป็นว่าเราเข้าใจก็ถือว่าโอเคฮะเอ้เฮ้แล้วเดี๋ยวตรงนี้เราค่อยมาทำทางเดินให้สวยงามกันอีกทีหนึ่งโอเคป่ะฮะเอาเป็นว่าคอกสัตว์ของเราใช้งานได้ไหมก็ ถือว่าใช้ได้นะฮะแล้วก็มีความเป็นระเบียบด้วยนะฮะโอ้โหแอนิเมชันโอ้ยท่าเยอะนะฮะไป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 กลับบ้านไปกลับบ้าน กลับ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 น่าเสียดายนะฮะคือผู้ปกครองมันเนี่ยฮะคือไอ้เจ้าพ่อแม่ของไอ้เจ้าม้าตัวนี้เนี่ยฮะมันบินไปได้ค่อนข้างสูงเนี่ยไอ้เจ้าตัวเนี้ยฮะบินได้สูงมากๆฮะแต่ลูกออกมาคือแบบมีปีกอยู่ก็ย่อยนึงอะไรเงี้ยฮะบินก็ไม่ได้นะฮะคือไม่ค่อยจะมีประโยชน์สักเท่าไหร่แต่ก็แบบเอาเถอะฮะของฟรีบ่นๆไปอย่างนั้นแหละนะฮะ <laughs> ยิ่งเล่นยิ่งบ่นเออบ่นเร็วไม่ดีนะเดี๋ยวแก่เร็วโอเคฮะเรากลับเข้ามาในบ้านของเราดีกว่าแล้วคอกสัตว์ตรงนี้อนาคตก็จะกลายเป็นประวัติศาสตร์นะฮะดังนั้นก็ถ่ายรูปอะไรกันให้เรียบร้อยแล้วกันนะฮะเพราะว่าเรากำลังจะดีดนิ้วนะฮะ ดีดนิ้วแล้วไงอ่ะดีดนิ้วแล้วมันก็จะหายไปใช่ไหมฮะอ่ะนอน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 แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะดีดนิ้วนะฮะดีดนิ้วดีดนิ้ว น่าสนใจและช่วงเวลาต่อไปนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์กรุณาจดจำพื้นที่แห่งนี้ไว้เพราะอีกไม่นานมันกำลังจะหายไปและแน่นอนฮะมันเป็นภาพที่ค่อนข้างโหดร้ายฮะมันเป็นการประสบอุบัติเหตุดังนั้นฮะเราจะดีดนิ้วเพื่อข้ามช่วงเวลาอันโหดร้ายเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีดนิ้วฮะ ฟาร์มของเราเงียบสงบเป็นที่เรียบร้อยแล้วคืองั้นบ้านเรามันจะค่อนข้างหนวกหูเข้าใจไหมผมกำลังแบบจัดเตรียมของครับของอยู่จัดกล่องอะไรอย่างเงี้ยฮะสิ่งมีชีวิตวัวก็ทะเลาะกันไก่ก็คลอดลูกอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งมันก็มุดเข้ามาในบ้านผมก็มีเหมือนกันคือมันค่อนข้างทำให้เกมของเราแหลกอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นฮะพวกฟาร์มสัตว์เนี่ยถ้าเราอยากจะเลี้ยงสัตว์เยอะๆนะเอาไปไว้ไกลๆฮะอย่าไว้แถวบ้านฮะมันหนวกหูและไอ้เจ้าผีเสื้ออันนี้ก็เหมือนกันนายจะดอกไม้เต็มบ้านเต็มเมืองอย่างนี้ไม่ได้นะฮะผมเชื่อว่าท่านผู้ชมก็น่าจะเริ่มรำคาญไอ้เจ้าผีเสื้อแล้วเหมือนกันแหละฮะผีเสื้อมันเกิดขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้ไง คือมันเปลี่ยนดอกไม้ในบ้านผมเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวมันเปลี่ยนหญ้าแถวๆบ้านผมเนี่ยเป็นดอกไม้หมดเลยคือตอนเนี้ยคือบ้านผมจะกลายเป็นทุ่งลาเวนเดอร์หมดแล้วเนี่ยซึ่งเดี๋ยวในอนาคตฮะเราจะมาตกแต่งบริเวณหน้าบ้านของเรากันฮะก็คือเดินออกจากบ้านมาแฟบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะเดี๋ยวอนาคตเราจะทำทางเดินไปยังฟาร์มสัตว์ของเราอย่างสวยงามฮะหรือเราอยากจะเดินไปตรงนู้นอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะจัดระเบียบบ้านให้หมดเลยฮะคือตอนนี้มันแบบลวกๆอะไรอย่างงี้ไงฮะมันก็เลยแบบเละเทะนิดนึงนะฮะผีเสื้ออีกแล้วเราเกลียดนายเราเกลียดนายเราเกลียดนายนี่ไง นายก็เหมือนกันผีเสื้อเต็มบ้านเต็มเมือง คนอะไรทะเลาะกับผีเสื้อคิดสภาพดิก่อนหน้านี้คือแบบทะเลาะกับวิลเลเจอร์ทะเลาะกับ เอ็น พี ซี อันนั้นก็อีกเรื่องนึงเข้าใจไหมแต่เนี่ยคือทะเลาะกับผีเสื้อคือแบบโอ้ยมันเกิดขึ้นกับเราได้ด้วยเหรอเนี่ยและทั้งหมดนี้ฮะก็คือฟาร์มสัตว์ของเราฮะมีขนาดที่ใหญ่กว่าเดิมฮะแล้วก็ไม่อึดอัดไม่วุ่นวายเหมือนก่อนหน้านี้ด้วยฮะดังนั้นฮะคลิปนี้ครับน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกลับไปคลิปเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะบายถามท่านผู้ชมนิดหนึ่งฮะผีเสื้อใน Mini World น่ารำคาญหรือเปล่าฮะคอมเมนต์โต้บริเวณข้างล่างกันได้เลยฮะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วก็ตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย